นักร้องร้องเพลงแล้วไปฟังกันหน่อยฮะไปฟังกันหน่อยฮะ
ไปฟังนักร้องหรือไปฟังอะไรครับ
รับทุกอย่างเลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะมากเลยครับ
ใจเย็นนะครับยังครับยังครับ
พี่ชายเสื้อขาวชื่ออะไรล่ะครับ
ยังครับ
คนไหนครับ
เนี่ยแหละครับ
ผมเหรอ
อ๋อ
ซิโร่ครับ
ให้นะพี่ชาย
ชื่ออะไรนะครับ
ผมซิโร่ครับซิโร่
ID 1030ค่ะ
ทำไมเสียงกีตาร์ไม่ดังสักทีล่ะครับผมเห็นดีดนะ
นะครับ
ผมชื่อโซเซนะครับ
รอเลยฮะเดี๋ยวจะใส่กล่องให้
เหมือนเราเคยเจอกันแล้วป่ะครับโซเซเหมือนเคยเจอแล้วป่ะครับ
ฮะเคยเจอที่ไหนล่ะครับ
เจอที่ GW หรือเปล่าครับ
ผมเพิ่งมาเมื่อกี้ครับ
อ่าหรอชื่อใครคนรู้จักนะ
ผมเพิ่งลงเครื่อง
ทำไมเสียงกีตาร์ไม่ฟังเลยไม่ดังเลยครับเนี่ย
ใจเย็นฮะใจเย็นฮะ
อ๋อ
แล้วพี่
มารับ
ชายคน
นี้กันดีกว่า ชื่อสเปรย์ครับ
อ๋อผมโซเซนะครับ
อ๋อกีตาร์ไฟฟ้า
โซเซสวัสดีครับ
ยังไม่ได้เสียบแอมใช่ไหมฮะมันเลยไม่ดังเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ โทษทีนะฮะแป๊บนึงนะฮะครับระลึกคอร์ดอยู่นะฮะ
ขอเพลงโกโกวาหน่อยได้ไหม
ว้าวพอจังเลยครับตบมือ
โอ้ยยากจัดเลยฮะเนี่ย
โอ้เพราะมากเลยครับ
ยังครับ
อ๋อ
ทำไมชาวอินเดียรีบจังเลยล่ะครับเนี่ย
โอ้พอดี
เบาหน่อยฮะ
ตั้งประเทศ
เขาร้องแล้วเขาร้องแล้วเบาหน่อยฮะเบาหน่อย
มองขออนุญาตเต็ม
ดวงอาทิตย์ลับฟ้าไปภายในใจ ได้แต่คิดถึงเธออยู่ตรง นี้ ตัวเธอ อยู่ตรงนั้นเป็นไง บ้างเมื่อดวงจันทร์ขึ้นมาบนฟ้าเธอรู้สึกอย่างไร
มีแต่สบู่เอาไปก่อนได้ไหม
แล้วที่ไม่ได้เจอได้แต่เพ้อคิดถึงหน้าเธอวันเวลาที่ผ่านไปไม่ว่านานเท่าไรก็ยังมีแค่เธอ
กำลังใจให้นักร้องนะคะ
ไม่ว่าใครที่เข้ามาฉันก็ไม่เคยจะสนใจ คิดถึงเธอเวลาตื่นตอนเช้าคิดถึงเธอเวลาอากาศมันหนาวกลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไป ในวันที่สองเรานั้นต้องไกล ฉันขอสักอย่างจะได้ไหม ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวมากมาย อยู่กระจัดกระจายไปทุกทางทุก หน มองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็น ว่ามี ดาวอยู่ดวงหนึ่ง เชิดชายมีแสงสว่างยิ่งกว่าใคร ลองมองขึ้นไปบนฟ้าเธอจะเห็นดวงดาวของเธอ เป็นตัวแทนของฉันในวันที่เรา นั้นต้องห่างไกล ทำให้เธอได้รู้ว่า
สวัสดีครับ
ฉัน ไม่เคยจะ
ตรงนี้ก็ฟัง พอร้องเพลงไปก่อนนะ เพลินๆก่อนนอน
หล่อเกิน
ไปที่ดาวของเรา
ไปสิ
อินเดียเขายกบ๊อบพ่อ
ใครจะให้ทิปให้ที่ผมได้นะครับผมเป็นตัวแทนนะผมเป็นตัวแทนนักร้องนะครับกระเป๋า
เจนเจนเจนแล้วเจนเจนนะครับ
ข้างไปแล้วเขาบิดไปแล้ว1,000
เห็นกล่องนะฮะ
กระเป๋า980นะครับตัวแทนนักร้องนะครับใครจะให้ทิปให้ได้นะ
ร้องโคตรเพอเลย
นะครับ
ผมให้หัวส้มๆไปแล้ว
แบบนี้ฟังได้ทั้งวัน
คนไหนครับ
ผม
ถ้าเกิดสามคนนี้ไม่ผิดนะครับ
ยังไม่โตครับ
คนเนี้ยครับคนเนี้ย
เอาคนนี้ไม่ผิดครับมาด้วยกันครับ
อ๋อนึกว่าบิดไปแล้วนึกว่าบิดเป็นมอเตอร์ไซค์มาเลย
ไอ้หลวงซื้อไก่กับซื้ออาหารไก่
เอ๊ะ
นักร้องกระเป๋าอะไรเนี่ยเดี๋ยวทวิตให้
เอาอะไรวะ
นักร้องยังลืมกระเป๋าเลยเป็นไงล่ะ
พอนอเขาดีมากบอกเลยไปดูดิ
923ป่ะ
กดดีลิท
ไปไอ้นี่ไง
923
ใช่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 ไหม
ดูรอบเมืองป่ะ
ใช่ใช่
ไปด้วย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 
ใช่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 ป่ะ
ได้ดีอ่ะ
น่าจะไปเรื่อยๆก่อนนะตอนนี้ยังสนุกอยู่เลยอ่ะ ใช่ไหมอยู่ด้วยกันก่อน
โดเนทเป็นปูนได้ไหม
เป็นปูนใจเย็น
ได้หมดครับ
แต่ก็ได้นะแต่ก็ได้นะ
จังหวะนี้ไม่เกี่ยงงานไม่ยากจนนะเอ้ย ไม่เลิกงาน
ให้เธอรับฟังได้ไหม
น้องครับทำไมน้องต้องมายืนกินเหล้า
หากปล่อยทิ้งไว้นานไป
ขอโทษครับ
มันคงไม่ดี
ใช่
ฝั่งน้ำไปเหรอ
อ่า
มึงว่ากูถือกล่องด้วยกูจะได้ตังค์
ฉันเลย
ฝากทวิตหน่อยได้ไหมนะ
ยังไงถ่ายรูปเหรอ
ใช่บอกว่าเปิดหมวกที่คาเฟ่น่ะ
ได้เลย
แล้วก็กระเป๋านักร้อง923
923
ใช่ไหม923
ใช่ใช่ไหม
923
ไม่เลิกงานไม่ยากจนใช่ไหมครับได้เลย
ต้องไอดีนะ
ใช่
โดเนท
โอเค
เป็นชุดเลี้ยงไก่ละกัน
เขา เธอบอกนะเข้าใจทุกสิ่งที่เธอกำลังจะอธิบาย
แล้วฝั่งนู้น
เข้าใจ เสมอ แต่
โหเจ๋ง
มีฝั่งนู้นไหมมีฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นไหม
ขอเชิญแบบนี้กันนะครับ
อ๋อ
ฉันฝืนตัวเองไม่เป็น
แล้วเราถามมาด้วยทำไมอะ
ไม่ได้อยากจะกวนใจอยากถามเธอสักคำหน่อย หากว่าเธอรักใครสักคน จะฝืนใจ ได้ไหมเธอ
พี่ด่วน7712ครับ7712ครับ ใช่ครับชื่อบู
เจหาที่ยืนไม่ได้เหรอ หรือยังไง
ครับ
เดิน
ชื่อบูครับชื่อบูชื่อบู
ไปเดิน
อย่าเบียดบังอย่าบังกำลังเต้นมันๆเลย
มันบอกเลขกระเป๋าได้ใช่ไหมทวิตอะ
ได้ปะได้
เมื่อยละ
ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยอ่ะ
นี่เอาคันนี้ไป
โอ้ยผมก็ไม่ได้แบกกระเป๋านานมากเลยปวดหลังหมดแล้ว
ไม่เดี๋ยวไปด้วย เดี๋ยวคันนี้พี่
เดินทางไปไหนครับเนี่ย
ขอเบอร์หน่อยขอเบอร์หน่อย
ว่าจะออกเดินทางตามหาสมุนไพร
ตามมาสมุนไพรโอเค
อยู่ที่อันตรายก็ได้ระวังตัวด้วยฮะ
อันตรายไม่กลัวกลัวไม่เชื่อ
อ่า
ไม่ใช่ไม่เจออะไรไม่เจอสมุนไพร
ต่อจากโอ้โห ในตอนนี้ในค่ำคืนที่ฟ้าร้องคง ต้อง
คนข้างหน้าบนรถ
เหงาเพราะมี
ใช่คนที่มาทักเราวันนั้นปะ
เธอมากอ
ที่เป็นเด็กเสิร์ฟอะ
ด เอาไว้พยายาม
จำไม่ได้
กันน้ำตาไว้ นี้ในค่ำคืน
กีตาร์เย็นแล้วไงเราเปียโน
Some people live for the fortune. Some people live just for the
เปลี่ยนกีตาร์เป็นเปียโนนะ
เป็นดาวดวงใดที่ปลายฟ้า
เดี๋ยวพัดให้
จะเป็นรุ้งเส้นใดที่ทอดมา จะเป็นใครคนใด
ขอหายไม่เปลี่ยน
ไม่เข้าตา มีสวยงามได้อย่างเธอ
ฉันได้เลย
เป็นใกล้ชิดสนิทเพียงใด จะเป็นใครคนใดที่เคยพบเจอ
ถ้าอะไรอะเรา
ไม่มีใครเข้าใจ
ถ้าอะไรอะเรา
เหมือนเธอ ไม่มี
โจ๊ะโจ๊ะ
จะเป็นใครคนใดเมื่อก่อนนั้นที่บอกกับฉันว่ารักกันมากมาย แต่ละคนเข้ามาก็เลยพ้นไป มีรักฉันจริงสักคน อยู่บนโลกที่แสนกว้างใหญ่เกินไป เหนื่อยใจจนมันเกือบจะไม่ทนแต่ฉันก็ยังได้พบคนอย่างเธอ
อะไรนะ
เป็นแสนล้านนาทีต่อไปนี้ ขอใช้มันไปกับเธอ มีวันเวลาที่สวยงามดึงความฝันที่เคยละเมอ แสนล้านนาทีต่อไปนี้ ไม่มีใครเทียบเท่าเธอจะบอกให้คนทั้งโลกได้รู้ว่า
โอเคเรียบร้อย
หนึ่งชีวิตฉันยกให้เธอ
อะไรนะ
ทั้งหัว ใจ
เอาละครับจบรอบใครอยากฟังต่อเอามา20
ก็ไม่รู้เลยว่าฉันต้องเริ่มอย่างไร คงเป็นเพราะฉันกลัวว่าอาจจะเสียเธอไป หากว่าฉันถามเธอแต่ความรู้สึก มันล้นจนทนไม่ไหว ยิ่งเวลาที่เธอยิ้มมาและจ้องมองตา มัน มากมาย ฉันไม่รู้และยังคงไม่แน่ใจรักไม่รักใจจริงเธอต้องการแบบไหน มันยังคงไม่ชัดเจน เธอกับฉันเราเป็นอะไรช่วยบอกฉันทีอยากรู้สายตาที่เธอมีให้กัน มันหมายความว่าอะไร เป็นแค่เพียงอารมณ์อ่อนไหว หายไป หรือซ่อนความรักที่มีเอาไว้ เธอคิดยังไงกับฉันช่วยบอก ฉันที
เอาละครับจบรอบพักเบรกมีใครสนใจทอดสักชุดไหม
ขายเก่ง
ไม่จริง หรือ รักแรกพบเพียง แค่หนึ่งครั้ง แค่รักเห็นเดินผ่านมา ไม่พูดจา ไม่ทัก ไม่ทาย ไม่รู้ ว่าใคร เหตุใดจึงรักกัน
ตาเอ๋
ไม่มีทาง เรื่องเพ้อฝันความผูกพันยังง่าย ตาย รักรักพบมีอยู่จริงในนิยายหนังสือ นิทานเพลงรักแสนหวาน กับความฝัน แต่วันหนึ่งฉันผ่านมาพบเธอ ตรงนั้น ดวงใจเป็นเดือดเป็นร้อนจนทรมาน เรากับโดนมนต์แม่มดสะกด
เอ้า
ครั้นนาทีนั้น ฉันรักเธอทันใด รัก พบแท้จริงเป็นอย่างไรเพราะว่าเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจาก คนนั้นหัวใจรู้สึกเองชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจ มีอยู่
ไม่กินข้าวใช่ไหม
จริง เวลาเธอกอดคอ ยังหยอกล้อกันอยู่ทุกวัน หัวใจมัน สั่น ฝันละเมอคิดไปไกล เธอไม่เคยจะรู้ เพื่อนที่ดูแลเธอทุกวันข้างกาย เขามีบางสิ่ง คิดมีสื่อกว่าเพื่อนกัน ยิ่งเธอวางใจ ยิ่งสนิทกันมากเพียงใด ยิ่งรู้สึกว่าเหมือนไกลออกไป ทั้งที่อยู่ใกล้ๆเธอ อยากจะดีใจ ที่ได้เป็นคนสำคัญของเธอ สุดท้ายก็ยังต้องทุกข์ใจเสมอ เพราะรักเธอ
ลูกสาวตาย
ทางนี้ครับ เด้งสักทีได้ไหม
ด้วยเหตุใด ก็ตาม เธอไม่เคยรับรู้ ใกล้เธอ สักเท่าไร แต่เหมือนไกล ไกลห่างกัน
ละเอียด
ได้แต่มองนะ
เขาเต้นหนักไปหน่อยครับ
โอ้ หัวใจ ที่อยากฝัน ใกล้กัน ยิ่งหวั่นไหว หากเธอรู้ใจหากเธอรู้
แฟนเขาใจแฟนเขาใจ
เธอจะเข้าใจกันหรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไปและจะมาเพื่อกวนใจคำถาม
แล้วตรงนู้นมันมีเคสปะตรงนู้นอ่ะ
ตรงไหนเอ่ย
แค่อยากรู้รังเกียจกันไหม ขอให้มันอย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากเจอเธอคนเดิมที่เคยเจอในเมื่อวาน
ป๊าป๊า
อ้าวว่าไงนะ
ทุกอย่าง
ยังครับ
ไป
เฮ้ยกำลังมันเลย
ยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม อยากให้รู้ว่ารักเธอ อยากให้หันมาหน่อย อยากให้มองหน้ากัน ไม่หวั่นไหว กับสายตา คนอย่างฉัน ไม่บังคับใจเธอ หากเธอคนที่ฝัน
ฮะ
หวังเพียง
ไม่มันแยกน่ะกูมาที่หลังน่ะมันไม่เท่ากัน
ของมึงเลยกี่วิอ่ะ
200
อุ้ยได้แล้วมังไก่อ่ะ
หากเธอรู้ตัวเธอจะ
เก็บจับไก่กันเร็ว
หรือเปล่า ก็ไม่รู้เลยแต่ต้องพูดไป
โอ้โห45 วิ
แล้วยังเลย
ชิโร่หลอกเราอ่ะ
นี่มีแท็บเล็ตด้วย
อีกนิดนึง
ได้ ครึ่งนาทีใช่ครึ่งนาที
อย่าเป็นแบบนั้นเลย อยากได้ยินเสียงคนที่คุ้นเคยอยากเจอเธอคนเดิมที่เคยเจอในเมื่อ หากพรุ่งนี้ทุกอย่างหมุนไป ฉันคนหนึ่งจะยืนตรงที่เก่า อยู่เพื่อบอกเธอคำที่ข้างใจต่อให้มันจะไม่มีวันเป็นจริงเลยก็ตาม
ป๋ามาเต้นอะไรตรงนี้
บอก